นี่นะครับ ไถแปรไปด้วย ยกล่องไปด้วยนะครับ ไม่ใช่ไถแปรธรรมดานะ หลุมตออ้อยแล้วก็แถมตัดล่องอีกนะครับผม ก็โอ้ งานนี้เสียรันเสร็จงานนี้ต้องไปหาหมอแล้วครับ <laughs> ตับไตไส้พุงนี่โยกไปหมดแล้วอะ เนี่ยฮะ สวัสดีครับผมจะเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องเพทาย Channel มาครับผม เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมพามาชมเสียรัน หลุมตออ้อยแบบ โหดๆหน่อยนะครับผม วันนี้ ไม่ใช่อะไรนะครับไถตัดร่องครับตัดร่องอ้อยเลยฮะ แล้วก็จะยกร่องมันไปด้วยเลยเพราะว่า อ้อยมัน ตายแล้งนะครับผม ก็เลยจะไถแล้วก็ ปลูกมันไปด้วยเลย เนี่ยมาดู <laughs> โอ้ งานนี้เสียรันนี่ เสร็จงานนี้เสียรันก็ต้องไปซื้อยามากินแล้วนะ น่าจะสาหัสอยู่ฮะงานนี้ตัดล่อง รับรองว่าวิ่งไม่ออกแน่นอนครับรถไถ เนี่ยมาดูว่าแกจะทำยังไงแกจะไถเสร็จหรือแกจะยกล่องไปเลย เพราะว่าเจ้าของเขาบอกว่าให้ ไถแล้วก็ยกล่องไปเลย นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเสียรันจะทำยังไงนะครับผม น่าจะยกล่องไปเลยหรือเปล่า นะครับงานแบบเร่งรีบนะครับเจ้าของสวนเขาบอกว่า เอาเลยว่างั้นไถปุ๊บก็ยกล่องเลย จัดให้ครับผม น่าจะไถเกียร์หนึ่งนะครับนี่ นะครับไถได้เกียร์หนึ่ง <laughs> เกียร์สองไม่ไหวฮะ โซเฟอร์ตับจะแตกเอา ยกล่องไปด้วยไถ ล้มตออ้อยไปด้วยมาดูว่าเสียรันจะไหวหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันว่าแกจะทำยังไง จะไหวหรือเปล่า <laughs> โซเฟอร์ตับจะแตกแล้วนะ โอ้งานนี้เอาเรื่องฮะ นี่ฮะตออ้อยถ้าตัด ถ้าไถล้มตออ้อยนะฮะ ถ้าตัดขึ้นได้อย่างนี้ได้นะ ตออ้อยนี่ออกดีมากนะครับผม ออกแทบทุกต้นนะครับ เพราะว่ายังไงก็ออกครับ เพราะว่าไถตัดร่องอยู่แล้ว เอากลับลำมาแล้วครับผม แกจะยกล่องมาเลยหรือเปล่ามาดูกัน น่าจะยกล่องมาเลยครับ มาแล้วครับผม อันนี้เจ้าของสวนเขาเป็นคนบอกเองนะครับก็คือไถไปด้วยซักล่องไปด้วยเลย ตรงไม่ตรงไม่รู้นะครับอยู่ที่คนขับกับการตั้งหางนะครับผม โอ้ดินชุ่มดีอยู่ นะครับ ยกลงมาแล้วก็จะไถแปรกลับไปนะครับคราวนี้ อันนี้เหยียบได้นะครับอันนี้เหยียบได้ เพราะว่าอะไรอันนี้เป็นที่เสรันเอง <laughs> จะได้ไม่ต้องเอาหัวงานเยอะ จะไถแปรกลับไปนะฮะ โอ้เข้าดีอยู่ ฝนตกเมื่อคืนครับ ดินชุ่มดี เจ้าของสวนก็เลยจะปลูกอ้อยจะปลูกมัน โละตออ้อยออกครึ่งหนึ่งแล้วก็ปลูกมัน ครับเดี๋ยวไปชมเสร็จแล้วหน่อยว่าแกจะทำยังไงนะ เป็นยังไงบ้างครับผม เดี๋ยวพาไปชมผลงานเสร็จลันหน่อย โอ้แดดแรงมากเลยครับวันนี้ นี่นะครับ ไถแปรไปด้วย ยกล่องไปด้วยนะครับ ไม่ใช่ไถแปรธรรมดานะ หลุมตออ้อยแล้วก็แถมตัดล่องอีกนะครับผม ก็โอ้ งานนี้เสียรันเสร็จงานนี้ต้องไปหาหมอแล้วครับ <laughs> ตับไตไส้พุงนี่โยกไปหมดแล้วอะ เนี่ยฮะ ก็ถือว่า พอไปวัดไปวาได้เนาะ ก็ไม่สวยเท่าไหร่ก็ อย่าว่ากันเลยเนาะเพราะว่า อย่างนี้เขาเรียกว่าข่มขืนเลยนะนี่ ข่มขืนปลูกเลยนะครับมันเนี่ย คือไถปุ๊บยกล่องเลย นะครับเนี่ย ก็ได้ประมาณนี้ อ่ะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะไปถ่ายกันไหนไปถ่ายอยู่ไหน ฝากพี่น้อง FC ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ